พี่เคยบอกไก่
ครับ
บอกคนทางบ้านแล้วกันว่าศิลปะที่ดีเนี่ย มันใช้ feel ไองานที่เราทำอ่ะ
เรา เราได้รับความรู้จากการทำงานของเรามาเรื่อยๆอยู่แล้ว
เอาง่ายๆพี่เอางานไก่มา
ครับ
collab เนี่ย
ครับ
พี่เรียนรู้จากไก่นะ
เคยเคยคุยกับพี่เกี๊ยวหลายรอบแล้วแกบอกว่างานผมอ่ะมันสามารถต่อยอดไปเป็นงานในลักษณะงาน art ได้เหมือนงานชุดเนี้ย ในส่วนหนึ่งคือแกสอนผมแต่โดยการทำให้เห็นว่างานชุดนี้มันจะออกมาเป็นยังไงในลักษณะงาน art แล้ววันนี้คือก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้มันสุดยอดมากๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับที่ช่อง Arm Epic Channel นะครับและวันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากที่ผมได้แวะมาเป็นกองโจรคือจริงๆไม่ได้คิดว่าจะมางานนี้เพราะว่ากลัวไม่ทันแต่พอมันทันปั๊บโชคเป็นของผมแล้วเราอยู่กันที่ Method Gallery นะครับ อ่าเป็นงาน collab กันระหว่างพี่ไก่ Monster ink นะครับกับอ่าพี่เกี๊ยวนะครับผมสองศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคนี้เลยนะครับแล้วเป็นคนที่ผมรู้สึกว่า มี energy ในการทำงานสูงมากจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันเลยดีกว่าครับผมไป ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับพี่เกี๊ยวและพี่ไก่ในงานนะครับผมผมดีใจมากก็คือแบบได้ได้เจอพี่ๆทั้งสองจังหวะดีด้วยนะครับเดี๋ยวขอให้พี่ๆทั้งสองครับอนุญาตแนะนำตัวกับทางนี้หน่อยนะครับผมกับน้องๆหน่อย
ครับ พี่ชื่ออลงกรณ์นะครับหล่อวัฒนานะครับเป็นศิลปินถ้าพี่นิยามตัวเอง
ครับผม
พี่ใช้คำว่า spiritual and symbolic art ก็คือศิลปินที่แนวทำแนวปริศนาธรรมเชิงจิตวิญญาณเพราะงั้นงานพี่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนมันก็จะอยู่ในแนวทางนี้ เพียงแต่ว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไป ครับ
สวัสดีครับผมไก่นะครับสมศักดิ์มหามงคลนะครับอาชีพหลักก็คือเป็น animator ครับทำงานด้านแอนิเมชันให้กับประเทศญี่ปุ่นครับ
แล้วงานนี้มันเริ่มจากไงไก่ถึงเป็น Monster Inc
คืองาน Monster ink เนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกว่าอยากทำโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งคือคือตัวตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบหมึกพู่กันจีน ก็เลยรู้สึกว่าอยากสร้างงานขึ้นมาชุดหนึ่งที่ที่มันไม่ใช่การเขียนหมึกแบบประเพณีแบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยอยากสร้างอะไรขึ้นมาแบบในรูปแบบใหม่ๆก็เลยเกิดเป็นงานชุดนี้ขึ้นมา
เลยเป็นที่มาของว่าทำไมทำไมพี่ถึงจับงานไก่เอามา collab กันเพราะพี่เห็นบางอย่างพี่บอกไก่ว่างานไก่อะถ้าในแง่ของแอนิเมชันหรืองานที่มันเป็นงานมังงะญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
พี่ว่างานไก่เทียบเท่ากับอากิระ
ผมเห็นด้วย
แล้วถ้าเทียบกับศิลปินไทยอะพี่เทียบเท่ากับลุงหวันแต่ในขณะเดียวกันที่พี่เห็นงานลายเส้นไก่เนี่ย
ครับ
มันมีความเป็นไทยและมันมีความเป็นญี่ปุ่นเพื่อนมันมีสองอย่างแล้วมันมีความฝันพี่ในตอนเด็ก
รวมเข้าด้วยกัน ครับผม
พี่เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนแล้วก็อยากอยากเป็นเขียนนักเขียนการ์ตูนสุดท้ายไม่ได้เป็นนักเขียนการ์ตูนแต่ได้เขียนเป็นเป็น illustrator แต่สุดท้ายก็โดยแนวทางอ่ะพี่ก็มาเป็นศิลปินสร้างงานศิลปะแต่ว่ามันมันมีความฝันบางอย่างที่แบบมันอยากจะเอางานมังงะหรืองานญี่ปุ่นเนี่ยมาทำเป็น fine art แต่พอดีเนี่ยเราไปเห็นงานพี่ไก่กูจะเอางานญี่ปุ่นมาทำเนี่ยเอางานคนไทยไม่ดีกว่าเหรอก็เลย
ครับ รวมพี่ไก่มา
ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไก่เดี๋ยวพี่ขอเอางานไก่มามาสร้างเป็นงาน fine art นะนะมันก็เลยเป็นที่มาของงาน collab
ก็เลยได้ collab กับพี่ไก่เลยแล้วตอนนั้นพี่ไก่ว่าไงครับพี่
ใช่
โอ้ตอนพี่เกี๊ยวติดต่อมาอย่างดีใจเลยอะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้คือผมก็รู้จักพี่เกี๊ยวอยู่แล้วแล้วยิ่งพี่เกี๊ยวบอกว่าเอ้ยสนใจงานชุดนี้มา collab เนี่ยยิ่งแบบโอ้พี่เกี๊ยวเต็มที่เลยแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่างานชุดนี้จะออกมาเป็นแบบไหนคือในคือในแง่นึงเนี่ยงานผมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุด Monster ink นะมันจะออกแบบมาในรูปของเอ่องาน Character Design แต่เคยเคยคุยกับพี่เกี๊ยวหลายรอบแล้วแกบอกว่างานผมอ่ะมันสามารถต่อยอดไปเป็นงานในลักษณะงาน art ได้เหมือนงานชุดเนี้ย ในส่วนหนึ่งคือแกสอนผมแต่โดยการทำให้เห็นว่างานชุดนี้มันจะออกมาเป็นยังไงในลักษณะงาน art แล้ววันนี้คือก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้มันสุดยอดมากๆ
จริงครับเพราะว่าที่ผมเดินเข้ามาตั้งแต่เข้ามาตรงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยคือ คือเต็มไปด้วยพลังงานของของทั้งสองท่านทั้งสองพี่ๆเลยนะครับแล้วก็เห็นเลยว่าโอเคงาน character งาน fine art มันพอมันรวมกัน collab เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันออกมาสวยมาก สวยงามแล้วสะดุดตามากๆเลยครับงานงานนี้คือ concept เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่พี่เห็นงานไก่พี่หยิบเข้ามาได้คุยกันว่าเฮ้ยไก่ทำเรื่องอะไรไก่บอกผมก็ทำคล้ายๆกับสัตว์หิมพานต์
ครับ
ซึ่งมันเป็นไอเดียพี่เหมือนกันนะพี่อยากจะทำอยู่เหมือนกันคือมันย้อนสอนไปนะมันมีช่วงงานพระเมรุมาตรพี่เป็นคนที่ไปเป็นคนไปวางสีสัตว์หิมพานต์ทั้งหมดในงานพระเมรุมาตรและเคยคิดว่าอยากทำสัตว์หิมพานต์ในเวอร์ชันพี่เองออกแบบ character ใหม่แต่พอดีจังหวะว่ายังไม่มีเวลาคืองานพี่มันก้าวไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเห็นงานไก่เฮ้ยกูไม่ต้องออกแบบละมันมันมีดีอยู่แล้ว
มีคนมีของอยู่แล้ว
เอามาทำให้มันแบบเกิดประกายขึ้น
ครับ
ก็โดยการที่เอางานไก่มาทำให้มันเกิดสีเพื่อให้เห็นว่าจริงๆอะรูปทรงของไก่มันทำงานอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ใส่สีไงแต่เราถนัดที่จะเอามาทำให้มันเกิดเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งคราวนี้ถามว่าทำไมสีสันมันถึงสดใส
ใช่ครับ
ไอ้อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่างานมังงะเนี่ยหรืองานการ์ตูนเนี่ยโทนขาวดำเนื้อใน
ครับ ครับ
เป็นขาวดำแต่หน้าปกสังเกตว่ามันเป็นสี
จะสดสด
สดสดสีเพราะงั้นเนี่ยความสดของสีเลยเป็นที่มาของงานชุดนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
และสีที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม
มันไม่ได้เกิดจากการผสมเลยนะ
เป็นสีหลักของมันเลยใช่ไหมครับ
สีจากหลอดเลย
โอ้โห
หมายความว่าเหลืองที่เราเห็นคือเหลืองจากหลอดเลย
เหลืองคือเหลืองไปเลยไม่ต้องมีมูดมีโทนอะไรเอาดิบ
ใช่ ไม่ เขียวก็เขียวจากนั้นเลยชมพูก็ชมพูจากหลอดตรงๆไม่ได้มีการผสมคือคือพูดง่ายๆว่าทำแบบซื่อตรงอ่ะ
ตรงไปตรงมาแบบอ่าจิตวิญญาณสัตว์ป่า
ใช่แล้วก็อันหนึ่งที่ที่มีน้องถามอยู่ในอีกอันหนึ่งบอกว่าแล้วพี่เกียววางสีไง
ครับ
กูไม่ได้วาง กู improvise สด
โอ้โห
คำว่า improvise สดคือว่า พี่พี่ไม่ได้เลือกว่าสีอันนี้คู่กับสีนี้ไม่ได้เลือกสีมันเลือกพี่เอง
หูยอย่างนั้นเลยเหรอพี่คือแบบเรารู้เลยว่าเอ้ยต้องหยิบสีนี้ขึ้นมาแล้ว
เราไม่รู้เราหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่เลย
อ๋อ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับพี่
หยิบมาก็ใส่หยิบมาก็ใส่จนมาดูว่าเอ้ยได้ไหม ได้ก็ลุยต่อ
ออกมาเป็นแบบนี้
มันก็เลย มันก็เลยเกี่ยวกับมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับคือแต่ละอันเนี่ยมันจะมีอารมณ์รูปแบบของงานเนี่ยแตกต่างกันแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมเลย
และเราสังเกตอย่าง
ครับ
มันจะมีสีหลักคำว่าสีหลักหมายถึงว่าพี่หยิบมันเนี้ยมาใช้แล้วนะคือมันหมดทั้งหลอดเลยนะแล้วมันจะไม่ไม่ไม่สามารถไปต่อชิ้นอื่นได้มันมันก็เลยกลายว่าไอ้คู่สีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่แบบเราไม่กลับไปใช้เดิมแล้วเพราะหมดแล้ว
ครับ เหมือนกับว่าเราทำแต่ละอันให้มันแตกต่างกันไปเลย unique กันไปเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้ตั้งใจ
แบบไม่โอ้โหไม่ได้ตั้งใจด้วย
มันอยู่ที่ของมันเอง
เหมือนเป็นสัญชาตญาณออกมาดิบๆเลย
พี่เคยบอกไก่
ครับ
บอกคนทางบ้านแล้วกันว่าศิลปะที่ดีเนี่ย มันใช้ feel มันไม่ได้ใช้ความรู้
เอาอารมณ์ของเราออกมา
ความรู้สึก
ครับผม
เมื่อไหร่ที่เราใช้ความรู้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นความรู้ที่เกิดจากการจำจากคนอื่น
มันจะเป็นกรอบให้เราอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง เฮ้ยถ้าทำเอาสีนี้ไปคู่สีนี้มันจะสวยและไอ้คนทำก่อนหน้าล่ะ
มันรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับอ๋อถ้างั้น
มันคิดป่ะ อ่า เพราะงั้น เราไม่ต้องคิดมันอ่ะให้มันให้มันบอกเราเอง
ให้เป็นสัญชาตญาณเราไป
ใช่เราจับสีนี้ก็ซัดไปซัดไปซัดไปเสร็จ ชิ้นต่อมาก็ปล่อยให้มันเป็นไป
ครับพี่
พี่ใช้คำว่าสิ้นคิด
สิ้นคิด
ความสุข
ครับ
คอนเซ็ปต์พี่คือว่าความสุขแล้วก็สิ้นคิด
อืมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ต้องไปใช้ความคิดกับมันเยอะมากเอาอารมณ์ของเราปล่อยออกมา
ใช่ ใช่
กับงานไปเลยดีกว่า
ใช่
อย่าเสียเวลาคิดประมาณนี้ไหมครับอ๋อ
ใช่ เพราะส่วนใหญ่งานศิลปะหลายคนที่แบบ หลายหลายคนเลยนะคิดแล้วไม่ลงมือทำ
ครับผม
แต่พี่ไม่ต้องคิดแล้วกูลงมือทำอย่างเดียวทำเยอะๆยกตัวอย่างนะรอบรถเนี่ย
ครับ ครับผม
ถ้าเราหมุนได้รอบมันเนี่ยมันก็จะพุ่ง
อ่าครับ
เช่นเดียวกันศิลปะถ้าเราทำไปจนถึงจำนวนที่มันได้จำนวนมันจะมีรอบของมันอันนี้รอบของมันมันจะทำให้เกิดอะไรเกิดองค์ความรู้คืออย่างน้อยก็ เชี่ยวชาญขึ้น
ครับผม
อย่างที่สองคือมันจะเกิดปัญญาเพราะว่างานทุกชิ้นเนี่ยมันจะสอนเราเพราะงั้นเนี่ยเราทำไปเยอะชิ้นร้อยชิ้นก็มีครูร้อยคนพันชิ้นก็มีครูพันคนหมื่นชิ้นก็มีหมื่นคน ถ้าถามว่าเราจะไม่เก่งหรอ
เหมือนให้งานสอนเราไปเรื่อย
ถูกต้อง
สุดยอดเลยพี่
สมัยเราเป็นเด็กนักเรียนเราจะเจอครูบาอาจารย์บอกเฮ้ยทำงานเยอะๆนะกูก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เขาเขาเยอะแล้วนะจนมาวันหนึ่งโอ้โหเฮียมันไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนที่ควรจะเป็น แต่พอเราทำไปถึงจุดหนึ่งเรารู้อ๋อกูรู้แล้วที่เขาบอกว่าเยอะเนี่ยมันได้อะไรและหลังจากนั้นมาก็แทบไม่ต้องไปถามใครเลยว่ามัน เพราะมันสอนเราหมดไองานที่เราทำอ่ะ
เรา เราได้รับความรู้จากการทำงานของเรามาเรื่อยๆอยู่แล้ว
เอาง่ายๆพี่เอางานไก่มา
ครับ
collab เนี่ย
ครับ
พี่เรียนรู้จากไก่นะพี่ก็เลยรู้ว่าไก่คิดอะไร
ก็คือศิลปินด้วยกันก็เรียนรู้จากกันและกันอีก
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เรียนรู้ผ่านงานของศิลปินอีกท่านหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะงั้นยิ่งเรา collab มากเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เราเราก็จะเติบโตมากขึ้นเท่านั้นต้นไม้
เหมือนเป็นการ ครับ
มันขึ้นไปว่ามันจะไปแตกกิ่ง
แตกกิ่งกิ่งก้านไป
มันจะมีคำหนึ่งที่พูดเสมอว่าเฮ้ยพี่แม่งตันว่ะมึงอะไม่ทำงาน ก็คือมึงตันก็มึงไม่ไม่คิดจะทำไง
ตันนั่นคือไม่อยากทำแล้วมึง
ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรแต่คนที่แบบเหมือนกิ่งไม้อะ
ทำมาตลอด
มันทำไม่ทันอะ
ความคิดเราแตกแขนงออกมาจนทำไม่ทันแล้วกับอีกคนหนึ่งคือไม่มีความคิดที่จะทำก็เลยบอกว่าตัวเองตัน
ได้
ยอดมากๆครับพี่
ครับ
โอ้ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาคุยกับพี่พี่ทั้งสองคนในวันนี้ครับโอ้โหผมทีแรกผมมาผมกลัวไม่เจอด้วยผมมาแล้วเฮ้ยจะเจอหรือเปล่าวะ
โอ้ยินดีครับ เฮ้ยพี่เจออยู่แล้วเพราะว่าพี่นอนที่นี่
ครับ เอาจริงเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดว่าน้องๆในในในยุคปัจจุบันเนี่ยน้องๆเขาก็มีความสนใจศิลปะกันมากขึ้นนะครับในเด็กปัจจุบันเนี่ยคราวนี้
ครับ ครับ
น้องๆเขาจะสามารถตามงานพี่ๆทั้งสองคนได้ยังไงบ้างครับ
ก็ใน Facebook
เฟซบุ๊ก
กับ Instagram
มีขึ้นขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวผมขึ้นของพี่ไก่ให้ปุ๊บ
ขึ้นตรงนี้
แต่ของพี่เกี๊ยวผมยังไม่มี
มีก็มี Facebook อลงกรณ์เป็นภาษาไทยด้วย
ได้ครับเดี๋ยวผม ได้เลยครับ
และใน Facebook มีอีกสามเพจ
โอเคครับผม
Instagram มีสองอัน
เดี๋ยวผมขึ้นเป็นไตเติลให้หมดเลย
แล้วในแต่ละอันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
อ้าไปตามดูเอง
ต้องตามให้ครบนะครับต้องตามให้ครบนะครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำงานรูปแบบเดียว
ครับ แสดงว่าเราเราก็ทำงานอย่างหลากหลายมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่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 เพราะความสุขมันหลากหลาย
ครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ สุดยอดไปเลยพวกคุณ ได้ได้ความรู้เยอะมาก ไป และนั่นก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับแล้วก็โคตรโชคดีเลยที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้งพี่ไก่และพี่เกี๊ยวนะครับและได้ความรู้มากมายจากตัวพี่เกี๊ยวและพี่ไก่เองนะฮะทำให้โอ้โหคลิปวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เต็มไปด้วยทั้งพลังทั้งองค์ความรู้นะครับหวังว่าพวกคุณนะที่กำลังดูคลิปผมวันนี้จะได้สิ่งนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่างานแกทั้งสองและพลัง energy ของพี่ๆทั้งสองเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Arm Epic ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับทุกคน yeah.